ครั้งแรกกับการแปลงโฉมดาดฟ้าพิพิธบางลำพูเป็นงานสุดคูบางลำพูคููซีนเรียนรู้ย่านเก่าผ่านสารพัดเมนูอาหารคาวหวาน28เมนูจาก19ร้านในบางลำพูทุกเมนูตกแต่งอย่างประณีตสร้างสรรค์และเสิร์ฟด้วยหัวใจของคนในย่านบางลำพูอยากกินและอยากรู้ไหมครับว่าเมนูเหล่านี้มีที่มาอย่างไรปันศิลปันสุข จะพาไปดูเบื้องหลังเมนูคูซีน3ร้านดังที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานกันครับเริ่มที่โบกเกี้หวานเย็นสูตรไฮหลําร้านดังตั้งอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อหนูเปิดขายมานานกว่า30ปีเบื้องหลังรถหวานละมุนให้สัมผัสการกินที่หนุกหนับอยู่ที่การทำเส้นโบกีก้ยที่มีส่วนผสมแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันนำมานวดให้เป็นเนื้อเดียวกันปั้นเป็นตัวด้วยมือต้มในน้ำเดือดจัด ใช้กระชอนกวนเพื่อไม่ให้แป้งติดก้นหม้อเมื่อแป้งลอยช้อนขึ้นนำไปช็อกในน้ำเย็นจะได้แป้งสุกที่เหนียวหนุบหนับทานคู่กับเครื่องเคียงเหล่านี้และราดน้ำเชื่อมจากน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำลำญ่ตามใจชอบก็ดีใจนะคะเพราะว่าของของเรามันไม่เหมือนของระแวกอื่นนะคะเราก็ทำสูตรของโบราณจริงๆอะค่ะและคนก็ชอบแบบนี้ด้วยร้านต่อมา โรตีสายไหมต้นทำรับบางลำพูร้านปอเปี๊ยะสเสนซอยสองที่เปิดขายมานานกว่า60ปีด้วยแป้งโรตีทำสดใหม่ทุกวันบวกการใช้เทคนิคการทำแป้งให้บางนุ่มซึ่งการทำแป้งโรตีใช้แป้งสาลีเกลือน้ำผสมให้เข้ากันนำไปย่างบนกระทะเมื่อแป้งสุก ดึงขึ้นมาวางเรียงกันแล้วทานคู่กับสายไหมรสชาติหวานกลมกล่อม,ก,มกำลังดีภูมิใจมากเลยค่ะที่เขาให้เกียรติเราซึ่งอาหารของเราเนี่ยทำมาตั้งแต่วุน่นคุณพ่อคุณแม่ของเราแล้วก็ประมาณ60กว่าปีแล้วเราก็อยากให้คนรู้ว่าเส้น3าเสนสองเนี่ยค่ะเขตเนี่ยค่ะมีเสยไหมที่อร่อยแล้วร้านสุดท้ายสแน็คอินเดียบาเยียย่านบางลำพูตั้งอยู่หน้าตรอกมัสยิดจักรพงษ์บาเยีย ทำจากถั่วเขียวลอกเปลือกแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนจนเกิดความนิ่มนำมาปั่นกับหัวหอมจนละเอียดเติมเกลือเล็กน้อยกรองเอาส่วนเนื้อถั่วปั่นเป็นก้อนกลมแล้วทอดจนสุกกินคู่กับน้ำจิ้มที่มีรสเปรี้ยวหวานรสชาติเข้ากันกับความกรอบมันของบาเยียดีใจมาก ภูมิใจค่ะว่ารสชาติของอร่อยที่บ澜ภูม,มาซีจกกักระพงก็ยังมีอยู่มันหาทานไม่ยากแต่มันสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ลองทานที่นี่ดูถ้าติดใจมาหารได้นะคะมาย่านบางลำพูนอกจากระเวนชิมสารพัดของกินขึ้นชื่อยังสามารถแวะไปอุดหนุนร้านอาหารในชุมชนที่อยู่ตามตรอกซอกซอยอีกมากมายอย่างนาว่าผัดไทยโบราณร้านเล็กๆใกล้กับโรงบำบัดน้ำหน้าวัดบวรน,นิเวศ ที่มีสูตรน้ำมะขามปรุงรสเป็นเอกลักษณ์บวกกับวัตถุดิบสดใหม่ผัดไทยจึงมีรสกลมกล่อมหรือจะเป็นหมูกรอบที่คัดสรรจากหมูสามชั้นต้มตากจนแห้งนำไปทอดจนเหลืองกรุบกรอบละมุนล,ลิ้นและเมนูแนะนาในงานบางลาพูคูซีนจะเป็นส่วนหนึ่งใน5เส้นทางท่องเที่ยวในย่านเมืองเก่าบางลำพูที่อยากชวนให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสวิถีชุมชนเก่าแก่แล้วคุณ จะประทับใจไม่มีวันลืมเลือนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ f a c e b o o k เสน่บบางลำพู